เสียงนิ่ง ฮ่าฮ่า ฟังข้าอธิบายก่อนนะ คือเขา รอเดี๋ยว เจ้าต้องตายแน่ อิเด็กสารเวร ผู้มีพระคุณ ผู้มีพระคุณ ตอนนี้ข้าเป็นคนของท่านแล้ว ดังนั้นข้าเต็มใจที่จะไปกับท่าน อยู่ดูแลท่าน หากท่านต้องการ นี่เจ้า ท่านได้ซื้อข้าจากคนเหล่านั้นแล้ว ดังนั้นข้าก็เลยต้องเป็นของท่าน เมื่อท่านต้องการอะไร ข้ายินยอมทำให้ท่านทุกอย่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้าเต็มใจที่จะทำกับท่าน อุ๊ อย่าหัวเราะ อย่าหัวเราะ อดทนไว้ ไสหัวไปจากข้าเดี๋ยวนี้ เออ อะไรนะ ไสหัวเร็วเข้า หากไม่อย่างนั้นข้าจะเอาเงินคืนแล้วส่งเจ้ากลับไปที่บ่อนตอนนี้เลยเดี๋ยวนี้เลย ลูกคืนปล่อยมืออย่างรวดเร็ว ยังไม่ไปอีก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ รอด้วย รอข้าด้วยสิ เอ๊ะ เจ้าเองเหรอสาวน้อย เจ้าเป็นสาวใช้อยู่ข้างกายพระชายานี่ อย่างนั้นก็ไปเอาสร้อยคอที่ราคาแพงมาให้ข้าได้ แล้วข้าจะไปรอเจ้าที่ร้านน้ำชา เพราะข้าจะไปซื้อน้ำชาเข้าจวนด้วย ดังนั้นแล้ว รอข้าอยู่ที่นั่นนะ เออ คือว่า จวนสวยควา นี่เขาไม่ใช่ว่าขี้เกียจหรอกนะ ฮะ นั่นไม่ใช่แค่สาวน้อยหรอกเหรอ
เฮ้ย ใช้เวลานานจัง ไม่แปลกใจเลยที่แม่นมซุยให้ฉันเข้าไปรอที่นั่น แล้วตัวเองกลับไปทำอะไรที่ร้านน้ำชาไม่รู้ สร้อยข้อมือเส้นนี้น่าจะแพงน่าดู แค่กล่องก็หรูหราแล้ว แปลกจัง ทำไมแม่นมซุยยังไม่มาอีกนะ แม่นมสร้อย นี่มันเสียงจากเด็กนั่น แม่นมสร้อยข้าเอง มีผู้สมรู้ร่วมคิดอีกสองคนอยู่ด้านหลังงั้นเหรอ แม่นมสร้อย ทำอะไรของเขาเนี่ยดูลึกลับจัง สร้อย ไป ใครนะ พูดสิ ไอเด็กบ้านั่นอยู่ที่ไหน เด็กบ้าอะไร ไม่รู้เรื่อง พระเจ้า ว่า คนตาย กล้าโกหกข้างั้นหรือ เป็นลม นี่ นี่มันอะไรเนี่ย นายท่าน ไม่ใช่ว่าท่านทำให้คนตกใจเป็นลมอีกแล้วนะเนี่ย ดูเหมือนว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ หุบปากเดี๋ยวนี้ โอ้ย เจ็บจะตายอยู่แล้ว เอ๊ะ นั่นมันอะไรนะ ตกใจ ย้อนอดีต โอ้พระเจ้า นั่นมันไม่ใช่ไอ้ผู้ชายโรคจิตนั่นหรอกเหรอ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าเขามาที่นี่เพื่อจะคิดบัญชีกับฉันใช่ไหม ทำยังไงดี ทำยังไงดี ตอนนี้ขาแรงลุกไม่ขึ้นแล้ว เฮ้อ มูมู ฉันไปก่อนนะ เจอกันชาติหน้า เฮ้ย เจ้าเป็นยังไงบ้าง แล้วเห็นเด็กเวรคนนึงไหม เด็กเวรงั้นเหรอ อะไรนะ เด็กเวรงั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าเขากำลังตามหาฉันน่ะ เขามาหาฉันเพื่อจะแก้แค้นกับฉันโดยเฉพาะไม่ใช่เหรอ อย่าบอกนะว่าเขาจำฉันไม่ได้นะ
ผู้หญิงคนนี้ สมองมีปัญหาหรือเปล่านะ <laughs> เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย มองอะไร หากไม่เห็นก็รีบลุกขึ้นไปสิ ได้เลย จะไปเดี๋ยวนี้แหละ ฮะ ดูท่าแล้ว สมองของเธอน่าจะมีปัญหาจริงๆสินะ เรื่องแค่นี้ก็ดีใจไปได้ อะ เฮ้ย เจ้านี่น้าไม่อาย ออกไปห่างๆจากข้าเดี๋ยวนี้เลยนะ อยากตายหรือไง <laughs> โทษที เมื่อกี้นี้ลืมหยิบของไปน่ะ ฮึ เจ้าหมอนี่หยาบคายจริงๆ อดทนไว้ อดทนไว้ ข้าไปก่อนละ เดี๋ยวนะ ทำไมถึงเงียบล่ะ ทำไมเขาถึงเงียบได้ขนาดนี้เกิดอะไรขึ้น แน่นอนว่าข้าได้ยินมาว่าหมู่ไป้จือสุขภาพร่างกายของเขาไม่ค่อยดีน่า น่ารำคาญจริงๆ เป็นองค์ชายที่ไร้ประโยชน์เสียจริง พระชายาเป็นห่วงข้างั้นหรือ ไร้ยางอาย ผลัก บ้า บ้าไปแล้ว ฉันนี่มันจริงๆเลย ที่กระโดดไปช่วยเขา พระชายาไม่ดีแล้ว ใส่เสื้อไม่เรียบร้อย ตัวเปียกโชก ฝ่าบาทขออภัยด้วยเพคะ พระชายาขออภัยด้วยเพคะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงตกใจขนาดนั้น แม่นมสวยกลับมาแล้วบอกว่าเสี่ยวทยกับสร้อยคอได้หายไปแล้วพะยะคะ อะไรนะ
เดี๋ยว อะไรนะ ทำไมคนคนนี้ดูแปลกไปนะ หรือว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ฉันไปนะ เฮ้อ ข้าต้องการเจ้า เจ้าโง่ เมื่อกี้จะให้ฉันไปอยู่เลย ทำไมตอนนี้บอกว่าต้องการฉันแล้วล่ะ หรือว่าชายคนนี้มีบุคลิกที่แปลกประหลาด เหมือนกับแมวอยากเล่นกับหนู อยากจะเล่นสนุกกับฉันจนให้ฉันตายใช่ไหม น่ากลัวชะมัด จินตนาการของคุณ เจ้าได้ยินข้าพูดหรือไม่ หันหัวมานี่ เฮ้ย พี่ใหญ่ข้าผิดไปแล้ว ข้าผิดไปแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เจ้าน้าไม่อายปล่อยข้านะ เจ้าอยากตายหรือไงปล่อยเดี๋ยวนี้ ว้าว ดูเจ้านายของเราสิ กลัวผู้หญิงจนน้ำตาจะไหลอยู่แล้วนั่นน่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงตอนนี้แล้วยังไม่มีอาซอน่ะ โอ้ พี่ใหญ่ ไม่ได้ยินใช่ไหม ข้าได้ยิน พวกเจ้าทำอะไรอยู่ตาบอดหรือไง รีบเอานางออกไปจากข้าเดี๋ยวนี้ นี่ฉันได้ยินไม่ผิดใช่ไหม ชายคนนี้กำลังจะบอกว่า ฉันขโมยของของพวกอันธพาลเหล่านี้ใช่ไหมเนี่ย นี่ นี่เป็นใบเสร็จ ข้าเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี้ พวกเขาต่างหากที่ปล้นของของข้าน่ะ เฮ้ย นี่ดูสิ พี่ใหญ่กำลังเข้าใจคนผิดด้วยล่ะ น่าอายจริงๆ ทำไมต้องกระซิบเสียงดังต่อหน้าข้าด้วย เพี้ย เย้า จินตนาการของหลีชิว เจ้ามีอะไร ทำไมยังไม่ปล่อยข้าอีกล่ะ ข้า ข้ากลัวเจ้าจะตีข้าน่ะ เชอะ ถ้างั้น ข้าไปได้แล้วใช่ไหม อันที่จริงเจ้าน่ะ ไม่ได้แย่เหมือนแต่ก่อนหรอกนะ เจ้าเคยเห็นข้างั้นหรือ เมื่อครูเจ้าพูดว่าเจ้าไม่ได้แย่เหมือนแต่ก่อน เจ้าเคยพบข้างั้นหรือ เอ่อ นั่นมันก็